วันนี้นะคะนายท่านออกจากดอยมาเร็วนะคะ ชวนนี้ค่ะ ชวนไปเที่ยวในสวนนะคะ อันนี้จะเป็นสวนโกโก้นะจ๊ะสวนโกโก้ของบ้านไร่เพิ่มพูนเรา นี่ค่ะ ไปตะลอนหาของกินจ้าได้มาแล้วหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นอ่าส้มโอนะจ๊ะพัน อ่าทับทิมสยามค่ะ อันนี้จะเป็นทับทิมสยามนะจ๊ะ แล้วก็ มุดไปไหนต่ออีกล่ะคะท่านค่ะ ท่านบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปดู อะไรหน่อยนึง อันนี้ก็จะเป็น ต้นลำไยต้นข้างล่างอีกหนึ่งต้นนะจ๊ะ ลูกมันยังไม่แก่ อันนี้ลูกเล็กอยู่เลย ยังไม่แก่ค่ะ กินยังไม่ได้นะคะ เอาค่ะ มุดไปค่ะ อันนี้นะคะ ต้นโกโก้นะจ๊ะ ลูกโกโก้ใครไม่เคยเห็นค่ะ นี่ค่ะ ต้นเขาจะเป็นแบบนี้แล้วลูกเขาจะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ ลูกโกโก้นะคะ ที่เรานำมาใช้เราจะนำเมล็ดของเขามาใช้นะคะ ที่เก็บได้ก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ต้องสีเหลืองเลยจ้ะ เหลืองทองอย่างนี้นะคะ เราถึงจะเอามาแกะเมล็ดหมักนะคะ หมักแล้วก็เอามาทำเป็นโกโก้นะคะ โอเคจ้ามาถึงแล้ว อันนี้จะเป็นต้นอะโวคาโดที่เขาบอกนะคะ มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม ลูก เขาบอกมีสามลูกค่ะ พอละค่ะ ยุ่งเยอะมากนะคะ ช่วงนี้ไปกินลำไยต้นข้างบนกันดีกว่าค่ะ บ๊ายบาย